ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกิน วันนี้วันอาทิตย์ครับเข้าครัวกันอีกแล้วครับนี่แหละเห็นแค่นี้ก็พอจะทำเนาได้ว่า เกษตรทำกินพาไปกินอาหารบ้านๆวันนี้ ปลาร้าทรงเครื่องสูตรนี้ ใส่กัญชาครับ นี่นะจริงๆผมเป็นคนปากใต้ แต่ชอบกินปลาร้านะ สูตรนี้ไม่ได้มาเรียนรู้หรอกแค่ถามเขาเขาบอกวิธีก็เลยมาทำนะ การทำปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยมันไม่ยากนะนี่นะ อันนี้คือน้ำปลาร้าสูตรใหม่เข้มข้น ของแม่ไพรินบายจาวิรัตนะจาก นครสวรรค์นะฮะนี่เป็นมีฮาลาลด้วยนะ มีฮาลาลด้วยนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฮาลาลอยู่แล้วก็เครื่องปรุงของปลาร้าทรงเครื่องนะฮะก็มีง่ายๆนะนี่คือ ตะไคร้ มะกรูด หอมแดง หอมแดงนี่ผมใส่สองอย่างนะหอมแดงแขก จริงๆต้องหอมแดงไทยนี่นะมันกลิ่นมันจะดีแต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบตรงที่มันเล็กถ้าเป็น หอมแขกนี่มันจะใหญ่หัวใหญ่ ใบมะกรูดตะไคร้ พริกนี่สำคัญฮะ การทำน้ำปลาร้าทรงเครื่องนี่พริกไม่ใช่ว่าพริกขี้หนูทั่วไปก็จะใส่ได้นะไม่ใช่นะ ต้องใส่พริกกะเหรี่ยงแต่ว่าพวกเราพริกกะเหรี่ยงไม่เคยจะได้ก็ได้เนี่ยพริกเขียวในรส ก็รูปร่างอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าทำทรงน้ำปลาร้าทรงเครื่องต้องพริกกะเหรี่ยงนะ แล้วก็ปลาร้าทรงเครื่องนี่นะประกอบไปด้วยปลาดุก อันนี้ปลาดุกนานะปลาดุกนาจริงๆที่ไม่ใช่ว่าเขาขายท้องตลาดแล้วบอกว่าปลาดุกนาเนี่ยปลาดุกตัวนี้ลุยกันไปหาที่ทุ่งนาที่จังหวัดอ่างทองนะ มะเขือ แล้วก็พริกหยวกแค่นี้เองนะ ก็สูตรง่ายๆนะเราไปดูว่าสูตรตายตัวเท่าไหร่แล้วก็กะเอาเองกันเลยกันนะการทำกับข้าวนี่ขอบอกอย่างเดียวว่าอย่าขี้เหนียวเครื่องนะ นี่นะมันแน่นอนสูตรของเราจะทำน้ำปลาร้าก็ต้องมีน้ำปลาร้านะฮะอันนี้น้ำปลาร้าที่ปรุงสุกแล้วนะ นี่นะ น้ำขณะนี้เรากะดูว่าวัตถุดิบเรามีเท่าไหร่ ต้องกะน้ำเอาเองนะไม่มีสูตรตายตัวนะปลาร้านี่นะ ใส่เข้าไปเลยนะ แค่ทัพพีเดียวก็พอนะ ผมบอกง่ายๆว่าการทำอาหารนี่จำไว้นะพวกเค็มทั้งหลายทั้งปวงนี่อย่าใส่เยอะ นะเดี๋ยวถ้าเค็มแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ ใส่น้อยๆนะก่อน ถ้าไม่เค็มชิมดูถ้าไม่เค็มกลิ่นยังไม่หอมก็ใส่เพิ่มเติมได้นะ นี่นะปลาร้า แล้วก็ใส่ปลาร้าเสร็จขึ้นมาเนี่ยเราก็ จริงๆต้มก็ได้ไม่ต้มก็ได้นะ ใส่ทันทีเลยก็ได้นะนี่ใส่เครื่องเลยนะนี่ ใส่เครื่อง ง่ายๆนะนี่ใส่เครื่องเสร็จใส่เข้าไป อันนี้ไม่ได้ฮะ ถ้าเกิดใส่ทันทีไปร่วมกับตัวนี้มันจะคาวนะฮะเพราะมันเป็นปลานะเป็นปลานะจากนั้นต้องให้น้ำเดือดผุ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 ดเสร็จก็ใส่ปลาลงไปพอใส่ปลาลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะใส่พวกมะเขือมันเนี่ยฮะ แต่ว่า รอบนี้พิเศษสุดฮะ นี่นะฮะนี่ เป็น เครื่องปรุงรสจากธรรมชาติกัญชานะครับ อันนี้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ให้มาถ้าใส่สูตรนี้เนี่ย ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงรสอย่างอื่นแล้ว มันจะอร่อยตัวเองและกินแล้วนี่อารมณ์ดีจริงๆอารมณ์ดีจริงๆคนกินกัญชานี่มักจะหัวเราะก้ากก้ากก้ากก้าแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดผมหัวเราะอยู่นี่ก็ คงไม่ได้กินแน่รีบไปทำดีกว่าฮะเพราะปลามันก็เดี๋ยวเก็บไว้นานมันจะเน่าครับ นี่ครับน้ำปลาร้านะฮะ เดือดแล้วนะเดือดผุดๆเลยนะเราก็ พอเดือดอย่างนี้ พอเครื่องดูเราสังเกตดูที่เครื่องปรุงเราเริ่ม จะเป็น เหี่ยวๆแล้วเราก็ใส่ปลาได้เลยนะนี่คือปลาดุกนะใส่เนี่ยนะใส่จนหมดฮะ ใส่จนหมดเลยนะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ใส่ผักตามนะฮะ นี่นะฮะทั้งนี้นะฮะเราใส่แล้วนะฮะเครื่องปรุงรสธรรมชาติฮะ ใบกัญชาได้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฮะซึ่งทุกวันนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้รับอนุญาตให้ ปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ฮะผลิตภัณฑ์กัญชานี่มีแน่นอนฮะในวันงานเกษตรแฟร์ที่จะมีขึ้นวันที่ 28 มกราคมนี้ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ฮะถ้าจะไปดูผลิตภัณฑ์กัญชาแล้วก็ อื่นๆอีกมากมายสินค้าเกษตรไปได้เลยนะฮะอันนี้ช่วยโปรโมทนิดนึงนะเพราะเป็นประโยชน์เพราะเป็นสถาบันการศึกษานะฮะ เนี่ยนะอธิบายว่ากินแล้วต้องชิมให้ดูนะก็เป็นให้เห็นว่านี่แหละปลาร้าเป็นอย่างนี้สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยกินได้เลยครับ